นี่คือหนทางลงบ้านนาแล้วนะคะ ทางไปนาเฮา มันก็จะแบบขรุขระ น้ำเย็นแฮง ข้ามห้วยไปนาจ้ะ สวนมัน เพิ่นปลูกมัน เพิ่นคือยืนก็ยางฉันเนาะ ข้าวงามอีหลี แถวฮ่มม่วงมันเขียวงามคักอีหลี เดี๋ยวสิไปเบิ่งบัวกันว่าสิมีบ่เนาะ เพราะว่าถามเพิ่นเมื่อกี้นี้ เพิ่นว่าให้มาเบิ่งก่อนว่า เพราะว่ามันมีบ่เนาะ เพราะว่าแนมไปเห็น ยังเห็นดอกมันอยู่เนาะ เห็นดอกบานมันอยู่ ถ้าบ่เห็นดอกมันน่าจะมีหมากหลาย ลมเย็นเย็นแฮงพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วสวนบัว สวนบัวนี่เฮาสิลงเอา สวยอีหลีพี่น้อง นะ เห็นดอกบัวสีแบบชมพูงาม โอ้ย อยากได้จักดอกเด้ น้องอยากได้ดอกบัว ดอกงามงามงาม ดอกบัวงามอีหลี เฮาสิลงไปเลาะเอานะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันก็ต้องบ่ฮู้ว่าเลิกส่ำใดเนาะ ย่านไปพี่น้อง หลังจากที่เฮานั่งซีมของเพิ่นไปหลายหมากแล้วก็ลงเอาจักที่เด้อ โอ้โห เฮาก็สิย่างเลาะเบิ่ง เฮาก็บ่ค่อยเห็นเนาะ เฮาต้องว่าอันนั้นปิ้นเอา ซึ่งน้ำมันหลายพี่น้อง เฮาก็ต้องไปไวๆ เพราะเฮาก็ย่านปิงกับปานนี้ ไปพี่น้อง โอ้ย เลิก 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 นี่ นี่ไงอยู่ นี่หมากบัวพี่น้องจ้า อันนี้มาลุยอะหมากบัว งามบ่พี่น้อง โอ้ย ใหญ่นี่ปิงเด้อ <laughs> ยันปิง นี่เขาก็จะเอาเหรอ ว่ามัน อันนี้มันทาราแก พี่น้อง ที่หมากกะแกบเนี่ยเราเอา ที่มันโผล่หัวออกมาสินะ มาแล้วพี่ โอ้ โน่นโน่นโน่น ทางผู้เลิก โอ้ ทางผู้หมากใหญ่ ว้าว โอ้ บ่ใหญ่ปานใด นี่ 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 โอ้ ว่านี่ใหญ่แฮงนะ จนว่ามันโน่นออกมา ท่านี่ หมากแก่มันสิโน่นอย่างซี้ โอ้ย พี่น้อง คือเจ็บเถอะวะ เหมือนปิงเขาเฮาแล้วบ่ ได้ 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 โอ้ หมากบัวหลายแฮงอีหลี ตอนเอาไปขายนี่ก็แบบจะแม่นปักเท่าไหร่เนาะ อันนี้เขาเอาตามหนองเขาเลย โอ้ย ดอกบัวงามอีหลีอ่ะ อ้อ เจ็บเด้ มา มา มาทางนี้พี่น้องจ้า ฮัลโหล เห็นแล้วเหรอ โอ้ย จะเป็นม่วนเลยพี่น้องเอ้ย ลุยหาบัวนี่ อันนี้ยังบ่แก่ นี่ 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 หมากนี่ โอ้ย ย่าน ย่าน ป๊าด หนามมันหลายเลย โอ้ ฮัลโหล เห็นเราไหม นี่ อ่ะ เฮาสิเลาะขึ้นกันไป โอ้ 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 มันไปบ่ได้ ย่านก็เป็นกับย่านนี่นะ เลิกกันเลย โอ้ย เลิกแฮงอีหลี เออ เออ ว้า ย่านเลิกแฮงเลย ไป เลาะขึ้นมานี่ ป้ามานี่ โอ้ย จนแก่นี่มันเอาบ่ได้แล้วเนาะ นี่นะ อันนี้แก่แฮงแล้ว เออ เออ ช่วยด้วย โอ้ย อยากหัว ป้า โอ้ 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 โอ้ย อยากหัวตากล้องพี่น้อง โอ้ ป้า ปีกจ้า ไปจับวะ แสบพี่น้องจ้า นี่ ได้มาทางเบิด ป้า หลายเลย เฮาหาหมากตึงสุดเลยเนี่ย ย่านปิงกับย่านเนาะ ฟ้าวลงเอามากินพี่น้อง เฮาฟ้าวเอา บ่แม่นว่าหยังเด้อพี่น้อง หนึ่งย่านปิง เพราะว่าบ่ แบบนี้น้องแบบนี้มันมีปิงอยู่แล้ว เฮาก็บ่มั่นใจเนาะ เฮาก็เลยแบบฟ้าวย่างเอา แล้วก็คือน้ำอ่ะหลายหลาย ด้วยความบัวนี่มันน้ำหลายอยู่แล้วเนาะ ซึ่งเฮาก็เอาก็ต้องบุบุไป แสบเบิดขาพี่น้อง นี่เนี่ยใส่กางเกงขายาวมา ถ้ากางเกงขาสั้นนี่ขาเฮาบาดเบิดแล้ว นี่คือการมาซื้อนำเขานะพี่น้อง หลายแฮงเลยป้า ที่ตอนนั้นก็คือแบบฟ้าวลงมาเก็บเอา บ่ฮู้ว่าแบบหลายส่ำนี้สิว่าคิดเท่าไหร่นะ เฮาก็ไปถามเบิ่งอีกทีพี่น้อง ไป อุ้ย ฝนตก เรียบร้อยพี่น้องจ่ายเงินเรียบร้อยนะทั้งเบิดก็สิเป็นประมาณ40 41หรือ43 43มัดนี่พี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่าถือเงินมานำบ่พอ <laughs> จะมาจ่ายอีกทีตอนแรกเนาะ ไปพี่น้องเมื่อกัน